โรงเรียนวัดทองสุทธาราม สำนักงานเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการสถานศึกษา ว่าที่ร้อยตรี ดร.ศรีทรงพล ศรีฤกษ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายกิติทัศน์ ชุ่มวงศ์ ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม นางขจาริน มณีนิน ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนของเราดำเนินงานโครงการภายใต้กรอบแนวคิด T.L.T.S SUTHARAM MODEL เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้านการอ่านและการเขียน แนวคิด T.L.T.S SUTHARAM MODEL เป็นกระบวนการดำเนินงานตามรูปแบบดังนี้ T Test Before หมายถึงกระบวนการทดสอบผู้เรียนก่อนเรียนรายบุคคลด้านการอ่านและการเขียนกับนักเรียนทั้งโรงเรียน L Learning by Doing หมายถึง กระบวนการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติตามกิจกรรมการอ่าน การเขียน ผ่านนวัตกรรมสื่อการเรียนรู้สนุกเพลินอ่านเขียน คุณครูใช้นวัตกรรม เช่น แบบฝึกต่างๆ สื่อวงล้อช่วยสะกดคำหรรษา สื่อเกมถอดรหัสภาษาชุดคำควบกล้ำ ในการแก้ปัญหานักเรียนที่มีปัญหาด้านการอ่าน การเขียน อีกทั้งยังมีการเสริมแรงกระตุ้นให้นักเรียนมีความอยากอ่านเขียนเพิ่มเติมด้วย สมุดบันทึกสะสมแต้มการอ่านเขียน เมื่อนักเรียนอ่านเขียนครบตามจำนวนที่กำหนด นำมาแลกรับของรางวัลหรือขนมเป็นต้น โรงเรียนของเราได้ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโครงการ ลงใน Facebook ของโรงเรียนอยู่เสมอ เพื่อเผยแพร่การดำเนินงานโครงการให้ผู้ปกครอง และบุคคลภายนอกรับทราบ T ตัวที่ 2 Test After หมายถึงกระบวนการประเมินการอ่านการเขียนหลังเรียน กับนักเรียนทั้งโรงเรียน เพื่อดูว่านักเรียนมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง หลังจากที่ครูได้จัดกิจกรรมต่างๆ และใช้สื่อนวัตกรรมช่วยสอนอ่านเขียนไปแล้ว S Summary of Inspection Result หมายถึง ถอดบทเรียนและสรุปผลการดำเนินการจัดกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด เพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมนำความรู้ที่เรียนมาใช้จริง ให้เห็นเป็นรูปธรรม นักเรียนได้ฝึกกระบวนการคิด การทำงาน ได้เรียนรู้การแก้ปัญหาต่างๆ เช่น กิจกรรมประกวดเล่านิทาน กิจกรรมแข่งขันเปิดพจนานุกรมภาษาไทย พจนานุกรมภาษาอังกฤษ ในกิจกรรมนิทรรศการวิชาการโรงเรียนเครือข่ายที่ 9 เขตบางซื่อทั้ง 7 โรงเรียน รับทราบแนวทางการดำเนินงาน แก้ไขปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยใช้ T.L.T.S SUTHARAM MODEL เพื่อให้โรงเรียนอื่นนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนตัวเอง และมีสื่อการเรียนรู้ใช้สอนนักเรียน ทราบถึงปัจจัยความสำเร็จ บทเรียนต่างๆ ในการดำเนินโครงการ สรุปผลการดำเนินงานโครงการ นักเรียนโรงเรียนวัดทองสุทธาราม กลุ่มที่อ่านไม่ได้ เขียนไม่ได้ มีผลการประเมินคุณภาพการอ่านภาคเรียนที่ 2 มีการพัฒนาดีขึ้นจากภาคเรียนที่ 1 ร้อยละ 1.94 และในส่วนของคุณภาพการเขียนภาคเรียนที่ 2 มีการพัฒนาดีขึ้นจากภาคเรียนที่ 1 ร้อยละ 1.12 สรุปว่านักเรียนมีพัฒนาการการอ่านและการเขียนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพื่อให้เกิดความยั่งยืนถาวรในการแก้ไขปัญหาการอ่านด้วยโมเดล T.L.T.S. SUTHARAM ทางผู้บริหารและคณะครูเห็นผลการดำเนินงานในโครงการนี้ในปีการศึกษานี้แล้วว่า โมเดลนี้ช่วยให้เรามีแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจน รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป อย่างไร ครูมีเครื่องมือ ตัวช่วย สื่อการสอน แบบฝึกในการสอนนักเรียน แก้ไขปัญหาการอ่านการเขียน ในปีการศึกษาต่อไป โรงเรียนเรายังจะใช้โมเดลนี้อยู่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เชื่อมั่นว่าโมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่ยั่งยืน และคงอยู่คู่โรงเรียนวัดทองสุทธารามต่อไป และโรงเรียนอื่นสามารถนำไปใช้เป็นแบบอย่างในการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี
โครงการนี้ดีค่ะ ทำให้ลูกอ่านหนังสือเก่งขึ้น คล่องขึ้น มีพัฒนาการอ่านที่ดีขึ้น มีสื่อนวัตกรรมที่น่าสนใจ ทั้งแบบการฝึกอ่านและสื่อสารการเรียนรู้ เป็นทางเลือกให้น้องได้เรียนรู้ น้องได้อ่านที่โรงเรียนแล้ว บางวันก็มีนำกลับมาอ่านให้แม่ฟังที่บ้านค่ะ ลูกสนุกกับการใช้สื่อนวัตกรรมนี้มาก มีประโยชน์และเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ
ขอขอบพระคุณกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับมูลนิธิร่มฉัตรและสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร